สวย เฮ้ยพี่หนุ่มแม่
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
นู่น
Enemy is near.
ชุบเองครับพี่
The airdrop is coming.
Get some rest, soldier.
Enemy eliminated. Enemy eliminated.
Airdrop has been delivered. Find a hacker nearby.
ล็อกหนึ่ง อุ้ยเฮียเอ้ย สวย เฮ้ยพี่หนุ่มแม่
Get out of the smoke.
ได้พี่มันยิงผมไม่ตายพี่
อยู่บนบ้านใช่ปะ
ไออยู่บนบ้านมันตายปะ
ไม่ตายไม่ตายบน
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
ไม่ไอตัวบนบ้านยัง ปะ วงบีบวงบีบวงบีบ
แรง
System online. Online.
หมด
หมด
จริงวะ
เหลือ
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ